สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Legend of YMIR นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Open World MMO ที่หลายคนเฝ้ารอคอยมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับที่ณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นแล้วนะครับทั้ง Android iOS แล้วก็ PC นะตอนนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์ในเกมเยอะมากนะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอาชีพภายในเกมกันนั่นเองท่านผู้ชมครับอาชีพแรกเนาะก็จะเป็นBerserker นะครับสามารถปาขวานได้ด้วยนะเนี่ย ปาโล่ เนี่ย ดูดิ นี่ครับอย่างกับทอนะอย่างกับเทพเจ้าทอเนี่ยมันใช่เลยนะ <laughs> ใครชอบอาชีพถึกๆแล้วน่าจะเป็นอาชีพนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถัดมาก็น่าจะเป็นสาย support นะ ใช้ไอตัวเนี่ยที่เป็นเครื่องดนตรีอ่ะ เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น support นั่นเองท่านผู้ชม ถัดมาก็จะเป็นจอมเวทเนาะตัวนี้ คืออันนี้ดีนะ นี่ คือเขาสามารถให้เราดู skill ได้มีเวทไฟเวทธาตุด้วยนะ ธาตุหินธาตุไฟนะครับน่าจะมีธาตุลมอีกนี่ครับธาตุน้ำมันมีหลายธาตุอยู่นะ อันนี้ไฟ สายฟ้าก็มีนะ มันดูเวอร์วังดีนะ เนี่ยอันนี้กด skill ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ถ้าถามผมว่าเล่นอาชีพไหนดีส่วนใหญ่แนะนำอาชีพโจมตีระยะไกลก่อนแล้วกันในช่วงแรกนี่ครับถ้าไม่ได้เปย์เยอะยังไงระยะยาวก็สู้เขาไม่ได้เนาะ อันนี้ล่ะ อันนี้ครับเป็นหอกแบบนี้นะ โอ้โห อาชีพอลังการงานสร้างแบบแท้ๆเลยนะครับ โอ้โห นี่เนี่ย เอ้ย ดูเวอร์วังดีนะ ดูครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้ผมจะเล่นนักธนู เราแม่งทำไมตัวเล็กขนาดนี้ ชาร์จแล้ว นะ ยิงไหมเนี่ย skill ครับ ก็โอเคอยู่ประมาณนี้ทีนี้เราไปทำการสร้างตัวละครเนาะ มันจะมี preset ตัวละครเบื้องต้นนะครับที่สามารถปรับแต่งได้นะ อันนี้คือตัวแบบตัวทองใช่ไหม อันไหนดีล่ะอันนี้แล้วกันนะครับ กำหนดประมาณนี้แล้วผมทำการตั้งชื่อตัวละครแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับ มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมณตอนนี้นั่นเองนะครับตัวเกมก็อย่างที่บอกไปเนาะมีให้เล่นทั้ง Android iOS แล้วก็ PC เลยนะครับน่าจะเป็นแบบ cross platform ด้วยเนาะการเล่นก็ quest ด้านขวาบนเลยนะครับคือการเดิน quest ตาม ตัว Open World MMO แบบปกติเลยนะแหมเราจะพูดแล้วเราจะหยุดทำไมวะเนี่ย มีวิ่ง quest อัตโนมัตินะครับ แบบชิลๆนะเดี๋ยวเราไปทำการต่อสู้กับเหล่า monster ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ คือช่วงนี้เกม Open World MMO มันออกมาค่อนข้างเยอะนะแต่เหมือนเกมนี้มันสามารถ earn ได้ด้วยมั้ง
Your
แต่ถ้าไม่ได้เติมอะผมว่าก็สู้ชาวบ้านชาวช่องยากเลยนะ มีช่วงแรกอะ ชิลอยู่นะครับ เดี๋ยวพอของเขาฟูๆจากการเติมอะ เราก็ไม่ต้องไปสู้กับเขานะ คือมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว นะไปที่หน้าผานะ ไหนแล้วหน้าผา อ่ะมาทำอะไรเนาะทำไมมันช้าอย่างนี้ มันค่อนข้างขัดใจนิดนึงนะ ครับ
Looks like there's a swarm of kobolds in front of the stele.
นี่มี quest อยู่ตรงห น้าผานะครับ นี่ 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 เอาดิ อันนี้มันโจมตีเองได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น Open World MMO เอาแบบ auto นั่นเองนะครับ นี่มีหยุดเวลาด้วยนะ ติด stun อะไรประมาณนี้นะ เรียบร้อยนะครับ ผ่าน quest นี่มีลูกกระจอกออกมาเพิ่มเติมนะครับ มาดิ เอ้ย ดูเวอร์วังนะ มุมกล้องมันปรับได้ไหมเนี่ย เวียนหัวมากเลย <laughs> เอานี่ไง อยากได้แบบมันไม่หมุนตามหรือมันไม่โยกอะมีไหม โอ้มันค่อนข้างเวียนหัวว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> อันนี้เวียนหัวส่วนตัวนะ คนอื่นจะไม่เป็นก็ได้นะครับ เก็บ item จ้า เรียบร้อยเนาะ นี่ ครับ การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ การเล่นตาม quest นะครับ คือในช่วงแรกเกมที่เป็น Open World MMO อ่ะมันต้องเล่นตาม quest อยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพวกเมนูเปิดเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เราคุยกัน กับ NPC ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยๆครับ มันจะทำการตัดฉาก cutscene แบบนี้ แต่ cutscene แบบเนี้ยมันสามารถ skip ด้านขวาบนได้ ทีนี้นะครับหลังจากเล่นไปประมาณนึงนะครับ อันนี้จะเป็นเมืองในตัวเกมเนาะ ก็จะมีพวกร้านค้าเบตเตอร์เลตหนังสือ skill ต่างๆ ที่มีขายเพิ่มเติมในตัวเมืองด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับ เรากดตรงเนี้ยตัวเกมจะวิ่งไปหา NPC ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะหนังสือ skill ต่างๆนะครับ น่าจะมีขายค่อนข้างครบเลยนะ ก็คือตั้งแต่เลเวล10 13 คือเกมนี้น่าจะปลดล็อกตัวเลเวล skill ง่ายนะครับหมายถึง skill อะปลดล็อกง่ายนะครับ มันไปหนักที่แฟชั่นมากกว่านะ <laughs> โอเค ทีนี้นะเราเล่นมาถึงประมาณ 3-8 แล้วใช่ไหม มันน่าจะเปิดกาชาได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกาชากันสักนิดหน่อย นะ กาชาครับ เปิดเลย อันนี้มันได้สีเขียวแน่นอนอยู่แล้วมั้ง น่าจะได้อยู่แล้ว skip เลยนะครับ นักธนูสีเขียว ได้เอฟเฟกนะครับ PP ด้วยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดเลย 3 ใบเลย ดูกันนะ มับเข้าให้ครับ อันนี้เป็นแก่นอะไรบางอย่าง นะ แล้วก็มีอีก 2 ใบนะครับ จะได้ของดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ แล้วลองเปิดกันดูนะ โอ้โห อย่างเท่เลย เรียบร้อยครับ ไม่มีเขียวเลย <laughs> เอ้ย มีเขียวใบนึง เราดูไงไม่เห็นเขียว มาดูกันนะครับผม คือเกมนี้นะบอกเลยว่าใครไม่ได้ตัวละครพวกสีแดงอะไรเล่นยากนะไปสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้นะ ไอ้ มาเขาให้ครับผม มีเขียว ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอตัวละครนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ด้านขวาบนนะครับแล้วก็ ตัวการ์ดนะครับก็คือตัวนี้เนาะ นี่ก็เปิดเนาะก็คือ เราได้สีใหม่มาแล้วก็ดู stat ด้านซ้ายมือด้วยนะครับจริงๆมันมีระดับแบบ เนี่ยสีแดงอะไรแบบเนี้ย และสุดก็คือสีทองนะครับมันมีเหมือนเจาะรูอะไรไปด้วยนะเนี่ย3รูอะไรประมาณนี้นะ skill ทักษะมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมมันจะอัปเกรด skill ตัวละครบวกเพิ่มเติมนะ คือบอกเลยมีสีเขียวก็เล่นยากนะสีฟ้ายังพอได้นะสีฟ้าสีแดงอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่เห็นเขาสุ่มหาสีแดงกันในช่วงนี้นะครับมันมีหลายอาชีพนะ มันมีหลายอาชีพนะครับแล้วก็สามารถผสมได้ด้วยนะครับเอาตัวที่แบบเราไม่ได้ใช้แล้วอะ มาทำการผสม อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ ผสมไป อันนี้ไม่ได้ผสมนะ แล้วก็มีการ level up ด้วยเหรอ ก็คือเอาตัวนี้ทำการ up level อ๋อใช้ตัวผลึกตัวนี้ไง ก็คือ up level โอ้โหท่านผู้ชมครับ ตายแล้วแบบนี้ใช้ของโคตรเยอะเลย มีเลื่อนขั้นด้วยนะ มีรูปลักษณ์เพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคือโหมดในเกมเดี๋ยวจะมีอีกเยอะนะครับอันนี้จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงในเกมนะ สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะครับจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะ แน่นอนนะครับแรสุดก็สีทองอะนะ
You in the name of life.
skill ปลดล็อกง่ายนะครับแต่ว่าตัวพวก rate กาชาอะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะยุ่งยากประมาณนึงนะ เดี๋ยวมาดูร้านค้ากันบ้างนะร้านค้านะครับก็จะเป็นพวกอีเวนต์ นะครับ แพ็คที่คุ้มๆก็น่าจะเป็นแพ็ค step อะแต่ไม่รู้เกมนี้มีหรือเปล่านะอันนี้เป็นแพ็ค สิทธิประโยชน์รายวันเนาะเนี่ยจะได้ของพวกนี้ทุกวัน ไอ้พวกนี้ก็ได้นะถ้าแบบไม่ได้เติมเยอะผมว่าก็พอได้อยู่ แล้วก็มีแลกเปลี่ยนทุกวันเนาะอันนี้ใช้เงินในเกมเนาะ เนี่ยซื้อทุกวันเลยก็ได้ นี่ อันนี้วัตถุดิบ แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็สินค้าต่างๆเนาะมีสินค้าอีเวนต์เนาะ อันนี้ก็800เพชรนะครับ อันนี้สัปดาห์4ครั้ง อันนี้เพชรเนาะเหรียญตา ก็น่าจะเป็นแพ็คเนี้ยตรงนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับแพ็คพิเศษเนาะเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้ผมว่ามันก็เหมือนเกมอื่นๆแหละนะครับผมช่วงแรก สายเวมันก็เล่นง่ายนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็สู้สายเติมไม่ได้นะประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ